ตอนนี้นายกำลังอยู่ท่ามกลางพายุหลายลูกเลย
สมัยนี้นะผู้หญิงกับผู้ชายมันเท่าเทียมกันแล้ว
แล้วเวลาไปกินข้าวเนี่ยทำไมต้องให้ผู้ชายออกให้ผู้ชายเลี้ยง
โรนัลโด โอ้ย ที่สุดเลยอ่ะคนเนี้ย
ที่สุดยังไงเนี่ย
หน้าตาดีหุ่นเป๊ะ
โอ้โห ที่แท้ก็สาวบ้ากล้าม
แล้วของน้ำขิงอะ
ก็ไปซื้อเองดิอยากเท่าเทียมกับผู้ชายอยู่แล้วไม่ใช่ไง
นี่มาทำงานไม่ได้มาทะเลาะกันพอแล้ว
ไม่พอเว้ยมีปักไม่มีมังมีมังไม่มีปักเว้ย
สีม่วงไปทำให้แมวนายตายเหรอถึงเกลียดขนาดเนี้ย
แล้วสีส้มทำให้หมาแค่ขาหักหรือไงแกถึงไม่ชอบเหมือนกันน่ะ
เอะอะไรก็จะไฟกันอย่างเดียวแบบเนี้ยมันไม่ได้ลูกผู้ชายแล้วมันลูกนักเลง
พูดแบบนี้ก็หาพ่อพี่เป็นนักเลงหรือวะน้ำขิง
ตัดเพื่อนเร็วๆมันก็เหมือนตัดเนื้องอกจากตัว
ในเมื่อคิดต่างกันคุยกันไปก็คุยกันไม่รู้เรื่องฉันว่าเราตัดเพื่อนกันไปเลย
ต่อจากนี้เราไม่ใช่เพื่อนกัน